กลับเข้าเรื่องเราสักที สองทุ่มกว่าแล้วเนาะ เมื่อวานนะเมื่อวานก็ เราได้ ให้ความรู้กันมาถึงในตอนที่ พระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวาย อาราม มีหมู่กุฏิเป็นต้น ถวายแด่พระผู้มีถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประมุข แล้วก็ได้ตรวจน้ำ นะ อิทังเมยาตินังโหตุยาตโย ขอหมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นจงมีความสุข นะ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติ หมู่ญาติทั้งหลายเนี่ยจากที่เคยหิวโซ ไม่ได้อาหารอะไรเลยแม้แต่น้ำสักหยดหนึ่ง เป็นเวลามาถึงหลายพุทธันดรห้าพุทธันดรโยม ห้าพุทธันดรทั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าเรา เมื่อได้อาหารแล้วร่างกายนั้นก็เกิดเอิบอิ่ม นะสมบูรณ์ มีความเปล่งปลั่งเหมือนดังเทวดา แต่ไม่มีผ้าใส่ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ถวาย ผ้าจีวรผ้าไตรจีวรแด่หมู่พระภิกษุสงฆ์ ผ้านั้นก็บังเกิดผ้าทิพย์ก็บังเกิดสวมกาย เปรตเหล่านั้นนี่ มีร่างกายเป็นเทวดาละ นะ ถวายน้ำก็บังเกิดสระโบกขรณี ทำให้เกิดมีความสวยงามในสระนั้นมีดอกบัวห้าสี นะ มี ของซึ่งเป็นมงคลในสระนั้นนะน้ำใสเย็นกลิ่นมีชาติรสอร่อย ถวายกุฏิทำให้เกิดหมู่วิมานเกิดขึ้น บรรดาญาติทั้งหลายก็ได้อาศัย วิมานอยู่กัน แล้วจึงพากันมาปรากฏตัวให้พระเจ้าพิมพิสารได้เห็น แล้วก็กล่าวว่าบัดนี้พวกเราทั้งหลายนั้น หลุดพ้นจากความทุกข์แล้ว นะเพราะได้รับผลบุญจาก พระองค์ พวกข้าทั้งหลายนั้น จะจำลาพระองค์ไปแล้วนะพวกนี้เขาก็ให้พรพวกเปรตทั้งหลายเนี่ยเป็นเทวดาแล้วเขาก็ให้พรแล้วจากไป เพราะฉะนั้นการทำบุญอุทิศให้กับหมู่ญาติทั้งหลายเนี่ยนะก็เริ่มมีตัวอย่าง เริ่มมีตัวอย่างมา หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ย นะก็ เทศนาสั่งสอนบุคคลซึ่งนะ เดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในคราวนั้นเนี่ยในเมืองราชคฤห์เนี่ย จะมีงานประจำปีทุกปี ที่ไม่ไกลเมืองราชคฤห์มากนัก มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองนารันทา เมืองนารันทาเนี่ย มีตระกูลมหาเศรษฐีสองตระกูล ตระกูลหนึ่งก็ปกครอง ตำบลหนึ่ง นะ ในจำนวนนั้นเนี่ย พ่อแม่ของพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพราหมณ์ พ่อแม่ของพระโมคคัลลานะก็เป็นพราหมณ์ ได้ปกครองบ้านคนละตำบล ตระกูลสองตระกูลนี้เนี่ย เป็นเพื่อนกันมาช้านาน ปู่ของปู่ก็เป็นเพื่อนกันทวดของทวดก็เป็นเพื่อนกันรุ่นพ่อก็เป็นเพื่อนกันจนกระทั่งมารุ่นลูกคือ นะอุปติสสะ และก็โกริตะ นะตอนเป็นฆราวาสพระสารีบุตรเนี่ยชื่อว่าอุปติสสะ นะ แล้วก็พระโมคคัลลานะเนี่ยชื่อว่าโกริตะนะ ในคราวนั้นเนี่ยทุกๆปี ที่ยอดเขาแห่งหนึ่ง ในเมืองราชคฤห์ จะมีงานประจำปีทุกปี คนทั้งหลายก็จะพากันไปเที่ยวชมมหรสพ หมู่ญาติทั้งหลายเนี่ย ก็พากันไป นะแล้วก็ช่วยกันยกเอาตั่ง ยกเอาเตียงตั้งซ้อนกันขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้น นะเพื่อ จะได้เป็นการสะดวกแล้วก็เอาตั่งขึ้นไปวางให้พระให้ให้อุปติสสะและโกริตะเนี่ยขึ้นไปนั่งเพื่อชมมหรสพ ในคราวที่ ละคร เล่น นะ เล่นถึงเวลาตลกคนทั้งหลายก็พากันหัวเราะชอบใจ คนทั้งหลายก็ตบรางวัลกับตัวละคร ในคราวที่ละครถึงบทร้องไห้เศร้าโศกคนทั้งหลายเนี่ยก็มีความเศร้าโศกตามละครไป ละครเนี่ยเล่นไป นะด้วยความสนุกสนานถึงคราวหัวล่อตบมือก็หัวล่อกัน วันแรกผ่านไป วันที่สอง สองเพื่อนเนี่ยก็มาอีกพร้อมด้วยหมู่ญาติและบริวาร เมื่อมาเนี่ยก็ไปอยู่ในที่เดิม คือบนเตียงที่เขาตั้งซ้อนไว้ แล้วก็ดูละครแต่วันนี้เนี่ยเวลา ละครแสดงถึงบทเศร้าโศก ท่านกลับรู้สึกปลง ปลงอะไรปลงอนิจจัง ทั้งตัวคนแสดงละครและคนที่ดูละครว่า พวกเขาเหล่านี้ เมื่อถึงเวลาก็จะต้องตายทั้งสิ้น นะไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลย นะถึงเวลาหัวล่อก็รู้สึกไม่อยากจะหัวล่อไม่หัวล่อก็ปลงอนิจจังเหมือนกัน นะ ไม่มีการตบรางวัลเหมือนดังวันก่อนๆหลังจากละครจบแล้วเนี่ย ต่างเพื่อนเนี่ยสองเกลอเนี่ยก็ดูหน้ากัน แล้วก็ถามว่าวันนี้รู้สึกว่าเราเนี่ย นะ จะมีอารมณ์นะเรามีความคิดอย่างนี้ท่านมีความคิดเป็นอันว่าสอง สองเกลอเนี่ยมีความคิดเหมือนกันเพื่อนสองคน อุปติสสะและโกริตะ มีความรู้สึกมีปัญญาแก่กล้านะมีความเห็นเหมือนกันว่าคนเหล่านี้ไม่นานก็ต้องพากันตายเพราะกายแตก ก็ต้องนอนทอดร่างบนแผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลยมาดูแบบนี้ จึงได้คิดว่าเรานั้นจะออกบวช แล้วก็อำลาบิดามารดาเนี่ยออกบวช แต่ว่าการออกบวชเนี่ยทีแรกยังไม่ได้บวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าเรา ก็ ไปยังสำนักของสัญชัยเวรัฐบุตรหนึ่งในจำนวนเจ้าลัทธิ ที่อยู่ในกรุงราชคฤห์ นะก็ไปบวชยังสำนักท่านสัญชัย อุปติสสะมีบริวารไปสองร้อยห้าสิบคน โกริตะก็มีบริวารไปด้วยสองร้อยห้าสิบคน รวมแล้วก็กลายเป็นห้าร้อยคน เดินทางไปยังสำนักของท่านสัญชัยเวรัฐบุตรปริพาชก นับตั้งแต่วันที่ อุปติสสะและโกริตะไปบวชเป็นปริพาชกในสำนักของของ สัญชัยอาจารย์สัญชัยเวรัฐบุตร ลาภสักการะได้เกิดเป็นอย่างมากนะในสำนักของอาจารย์สัญชัย อุปติสสะและโกริตะเนี่ยก็ได้ศึกษา ความรู้ที่อาจารย์มีอยู่ อาจารย์สัญชัยเนี่ยก็สอนความรู้ทุกอย่างให้กับลูกศิษย์ ในเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น สิ่งที่เป็นความรู้ของอาจารย์เนี่ยที่มีอยู่เนี่ย ก็หมดเลยไม่มีอะไรที่จะสอนลูกศิษย์อีกเพราะว่าสอง สหายนี้ มีปัญญามากเรียนเอาอย่างชนิดที่เรียกว่าอาจารย์ก็ไม่มีจะสอนแล้ว สองคนก็จึงมานั่งปรึกษากันว่า ความรู้ที่มีเนี่ยของอาจารย์สัญชัยเนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อในทางออกจากทุกข์ ไม่ได้เป็นไปในทางกำจัดทุกข์ นะเป็นหนทางอันเปล่าประโยชน์แท้ ชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่ จำเราเนี่ยจะออกไปแสวงหา พระอรหันต์ นะถ้าเจอเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้เข้าไปยังสำนักของท่าน แล้วฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะเรียนในสำนักของท่าน สองสหายเนี่ยแยกกันไปแต่ก่อนจะแยกจากกันได้ให้สัญญาเป็นกติกาว่า ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยเจอพระอรหันต์ก่อน แล้ว ฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วเนี่ยให้กลับมาบอกกันและกัน เมื่อทำสัญญาแล้วก็พากัน เดินไปคนละทางมีบริวารตามไปของใครของมัน ไปจนทั่วแล้ว นานแล้วไปจนทั่วแล้วไม่เจอ เพราะว่าอุปติสสะและโกริตะเนี่ยเป็นคนมีปัญญามากเปรียบเทียบแล้วไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ไม่เป็นทางที่เป็นเหตุทำให้พ้นทุกข์ได้ ก็เลยหวนกลับมากรุงราชคฤห์ใหม่ หวนกลับมายังสำนักของอาจารย์สัญชัยเวรทบุตร เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนะก็ยังไม่มีความเพียรยังไม่มีความย่อท้อเพียรพยายามอยู่ เช้าวันนั้นเนี่ย อุปติสสะเนี่ย หลังจากที่จัดการกับกิจวัตรส่วนตัวแล้ว ก็เดินออกจากที่อยู่ มายังถนนหนทางในกรุงราชคฤห์ นะเพื่อจะได้ ดูว่าเผื่อมีพระอรหันต์เนี่ย เข้ามายังเมืองราชคฤห์ และก็เป็นจริงดังนั้น พระอรหันต์รูปหนึ่งใจในจำนวน ในจำนวนปัญจวัคคีย์ห้ารูปเนี่ยชื่อพระอัสสชิท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านเนี่ยเดินทางมากรุงราชคฤห์ มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ยามเช้าเนี่ยก็ออกทำกิจวัตรคือบิณฑบาต ก็เที่ยวบิณฑบาตไปยังตรอกซอกซอยตามถนน อุปติสสะเนี่ยเมื่อได้เห็น อากัปกิริยา ของ พระอัสสชิแล้วเนี่ย ก็ให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาทันทีเพราะมีความสำรวมในอินทรีย์มาก ทั้งผิวพรรณก็ผ่องใส การสำรวมอินทรีย์เนี่ยก็ถือว่าไม่เคยเห็นสมณพราหมณ์ที่ไหนจะมีความสำรวมระมัดระวังอย่างนี้เลย มั่นใจแล้วว่าท่านผู้นี้ต้องเป็นพระอรหันต์แน่ แต่จะเข้าไปถามเลยในเวลานี้เนี่ยมันไม่เหมาะเพราะว่าท่านยังทำ กิจวัตรอยู่ ภารกิจคือบิณฑบาต อุปติสสะเนี่ยจึงเดินตามไปห่างๆเข้าใกล้จะเป็นการรบกวนกดดันเดินตามห่างๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อพระอัสสชิเนี่ยได้อาหารพอที่จะ ยังชีพให้เป็นไปได้แล้ว ก็พอก็พาก็เดินถือบาตรออกไป พอได้นะออกไปจากหมู่บ้าน พอได้ถึงที่เหมาะแล้วเนี่ย ก็ตักเตรียมว่าจะหาที่ที่นั่ง อุปติสสะเนี่ยจึงรีบเข้าไป นะรีบเข้าไป เป็นโยมอุปถาก ได้เอาตั่งปัดกวาดพื้นที่ก่อนแล้วเอาที่นั่งประจำตัวของเองเนี่ยตัวเองเนี่ยวางนะเอาผ้าปู แล้วนิมนต์ให้พระอัสสชินั่ง ได้กรองน้ำถวาย พระอัสสชิเนี่ยก็นั่งฉันอาหาร นะฉันอาหารเสร็จเรียบร้อย อุปติสสะเนี่ยเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเข้าไป นะนั่งอยู่ใกล้ๆก็เข้าไปถามว่า นะ ท่านสมณะ ท่านเนี่ย บวชในสำนักของศาสดาองค์ใดบวชในสำนักของใครใครเป็นศาสดาของท่าน นะ แล้วศาสดาของท่านเนี่ยสอนนะธรรมะเนี่ยอย่างไร พระอัสสชิเนี่ยเป็นคนฉลาดเป็นคนถ่อมตัว ท่านมองแต่ทีแรกแล้วว่า อุปติสสะเนี่ยเป็นเป็นนักบวชนอกศาสนา แล้วก็เป็นเสี้ยนหนามของพระพุทธศาสนา ไม่ ไม่ถูกกับศาสนาของพระพุทธเจ้าคอยจ้องที่จะหาเรื่อง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแสดงธรรมอะไรที่ลึกซึ้งไป เขาก็จะได้เหตุต่อไปแต่ภายภาคหน้าคนพวกนี้ก็จะยกเหตุแล้วเอาเข้าเอาขึ้นไปย่ำยีวาทะจะทำให้เกิดความเสียหาย จำเราจะตอบว่า ให้ให้น้อยๆเพื่อจะได้ให้เขาจับ นะทิศทางเนี่ยได้ยาก